ครับช่วงที่สองนะครับกับรายการหยุดโกงชาติร่วมต้านคอร์รัปชันนะครับกับประเด็นวิกฤตพระพุทธศาสนากับบทบาทชาวพุทธนะครับครับเดี๋ยวเราไปคุยกับท่านสวนะครับแล้วก็พระเทพวิสุทธิกวีนะครับถึงประเด็นตรงนี้นะครับก่อนอื่นครับผมต้องขออนุญาตถามท่านก่อนนะครับขออนุญาตถามพระคุณเจ้านะครับว่าสิ่งที่ควรจะเป็นเนี่ย ควรจะเป็นยังไงครับท่านครับ
เอ่อเป็นอะไรล่ะ
สิ่งที่ควรจะเป็น
<laughs>
<laughs> ครับเรื่องวิกฤตเนี่ยฮะท่าน มันควรจะเป็นไปในแนวไหนครับท่านกับการแก้ปัญหาครับ
เอ่อถ้าเราจะอันดับแรกกันหลักของพระพุทธเจ้านี่ให้ป้องกันก่อน
ครับ
กันดีกว่าแก้
ครับ
ถ้าหากว่าเกิดโรคขึ้นมาแล้วเราต้องแก้
ครับ
กันโรคว่าดีออกกำลังอะไรต่างๆก็อย่าให้มีกำลังกายดีกำลังใจก็ดี
ครับ
ดังนั้นสุขภาพร่างกาย ศาสนาก็เหมือนกันนะมันอยู่ที่ใจศาสนาเนี่ยเพราะเราต้องป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดขึ้น เรียกว่าต้องสร้างเป็นยุทธศาสตร์ป้องกันเลย
ครับ
หรือว่าจะเป็น ยุทธศาสตร์ความสำเร็จความสงบแต่ว่ามีกลยุทธ์ในเรื่องการป้องกัน
ครับ
ยุทธยุทธ์ในการกำจัดกลยุทธ์ในการกำจัดปัญหา ประการที่สองกลยุทธ์ในการพัฒนา
ครับ
และประการที่สามประการที่สี่ก็คือ กลยุทธ์ในการรักษาเราจะรักษาเนี่ยต้องต้องมาจากเรื่องป้องกัน เรียกว่าป้องกันกำจัดพัฒนาอารักขาก็ได้ อันนั้นเป็นประเด็นที่สำคัญ แต่ว่าในกระบวนการที่อาตมาก็เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมอยู่เนี่ยนอกจากการสัมมนาของท่านสวแล้วเนี่ยอาตมาเป็นผู้หนึ่งที่ ยกร่างตุ๊กตาขึ้นมาจากศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยต้องการให้มีกฎหมายที่เข้มข้นกว่านี้
ครับ
อย่างที่เป็นอยู่เนี่ย
เช่น ครับ เช่นอะไรครับ
พระราชบัญญัติอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนา
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับพระคุณท่านครับ
ก็คุ้มครองคุ้มครองพระพุทธศาสนาคำว่าพระพุทธศาสนาพอเราพูดเนี่ยต้องมองว่าศาสดาเดี๋ยวนี้องค์พระพุทธเจ้าไม่มีแต่เรามีพระพุทธรูป ใน
ครับ
ต่างประเทศที่ประเทศฝรั่งเศสเอาพระพุทธรูปไปไว้ในบุตรบา
ครับ
เอาเผยแพร่ไปในอินโดนีเซียชาวพุทธอินโดนีเซีย ร้องเรียนต่อศาลปรากฏว่าศาลอินโดนีเซียทั้งๆที่เป็นประเทศมุสลิมนะ
ครับ
ตัดสินให้ชาวพุทธชนะ
ครับ
ผู้ที่เอาไปทำตอนนั้นก็ท่าน เมฆาวตีสุกโนปุตรี อดีตประธานาธิบดีแต่แพ้คดีในศาลนะต้องจ่ายเงินให้ชาวพุทธ
อืมที ครับ
ปลอบขวัญกำลังใจ
ครับ
นั่นคือเขาเขาจริงจังอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลพระพุทธรูปพระพุทธปฏิมาในประเทศไทยนี่ก็เหมือนกันมีเยอะแยะที่ไม่สวยงามไม่เหมาะสมอยู่ ต้อง ศาสนธรรมใครมาปลอมแปลงใครมาทำให้บิดเบือนไปเราต้องดู
ครับ
ทำ ทำธรรมะวินัยให้บิดเบือนหรือว่าบิดเบือนไปจากพระธรรมวินัยมันมีสองอย่างนะประการที่สามศาสนบุคคลทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายคฤหัสถ์ ประการที่สามศาสนพิธีศาสนพิธีก็คือศาสนปฏิบัติ พระพุทธเจ้าแนะนำให้ปฏิบัติตั้งแต่ต้นประกาศศาสนาใหม่ๆต้องมีศาสนพิธีบางคนพูดว่าโอ้ยศาสนพิธีเป็นเปลือกไม่ได้ไม่ได้มังคุดถ้ามีแต่เปลือกมันไปแต่เนื้อมันกินไม่ได้หรอกมันเนื้อเน่าหมด มันต้องมีเปลือกหุ้มห่อไว้
ครับ
แต่เป็นพิธีในการเข้าสู่สาระแก่นแท้ของศาสนาสุดท้ายก็คือศาสนสมบัติ ศาสนสมบัติก็มีอยู่ไม่ใช่ไม่มี ในบ้านเมืองเราก็พระเจ้าแผ่นดินก็พระราชทานมาที่ดินวัดอะไรต่างๆพระราชทานวิสุงคามสีมามีโบสถ์วิหารแล้วก็สมบัติในวัดที่ได้รับบริจาคจากศรัทธาญาติโยมมาก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านี้เสื่อมเสียหายไป ต้องกำจัดสิ่งที่เลวร้ายมันเกิดขึ้น อาจจะเป็นพระก็ได้ที่ไปเที่ยวขโมยของวัดขาย หรืออาจจะเป็นคนอื่นเข้าไป
ครับ
เนี่ยสิ่งเหล่านี้ ผลสุดท้าย เดี๋ยวนี้พอเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ได้ของพระเนี่ยอย่างดีที่สุดถ้าเป็นพระก็สั่งสึกก็จบ ไม่มีบทบาทอะไรที่จะไปสั่งทำโทษต่อเพราะฉะนั้นต้องอาศัยกฎหมายบ้านเมืองกฎหมายบ้านเมืองเอื้อกันกับ แนวพระวินัยบัญญัติที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แล้ว
ครับ
ให้มันเป็นไปสอดคล้องกันอย่าให้มันขัดแย้งกันแล้วต้องสร้างความเข้มข้นขึ้นประเทศไทยเรานี่ย่อหย่อนระเบียบวินัยมากๆในทุกระบบทุกสังคม เราไปดูสิงคโปร์ไปดูญี่ปุ่นไปดูเกาหลีไปดูอเมริกากลับมาชื่นชมจังแต่ว่าพอให้ทำเองไม่ได้ไม่เอา
ครับ
ข้ามถนนก็ยังไม่ข้ามทางม้าลายกันเลย
ครับ
ครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องมีพระบัญญัติอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนา
ทีทีนี้อย่างนี้ครับก็ในโอกาสนี้ก็เลยต้องเรียนถามท่านพระเทพวิสุทธิดีด้วยและท่านประธานสวด้วยคือตอนนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องสื่อกับเรื่องของพุทธศาสนาทีนี้ปัญหาว่าตอนนี้สื่อเราจะเห็นว่าในช่องทีวี นะฮะทีวีเสรีเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ พุทธศาสนาเชิงพาณิชย์ นะฮะเราจะเห็นว่าเกือบทุกช่องบางทีจะมีขายเรื่องของการ ปลุกเสกเรื่องพระอิทธิเดชอิทธิ บารมีพระองค์นู้นหรือเครื่องรางตรงนี้อย่างนี้ตรงนี้เนี่ยในมุมนี้พระครูพระเทพวิสุทธิเนี่ยท่านมีมาตรการที่จะป้องกันตรงนี้หรือเปล่าครับท่าน
ตอนนี้ไม่มีอ่ะ ตอนนี้มันไม่มีอะไรที่จะไปชี้ผิดชี้ถูกใครได้
เพราะเนื่องจากว่า
อ่ามันเรื่องนี้มันเรื่องของกฎหมายบ้านเมืองที่จะมาทำ
อ๋อ ก็ต้องมามองมาถึงท่านประธาน
ใช่
อนุกรรมาธิการ ยังไงครับเรื่องนี้
ครับมีมีหลายมีหลายส่วนนะครับคือ
ครับ
ครับ
ผมก็พยายามผลักดันแล้วก็คุยกันในคณะอนุกรรมาธิการนะครับซึ่งกำลังจะเสนอเข้ากรรมาธิการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมของวุฒิสภา
ครับ
ในภายในอาทิตย์ อาทิตย์หน้าหรือสองอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับ
เรื่องนี้ใช่ไหมครับท่าน
เกี่ยวกับเรื่องช่องทางต่างๆนะครับที่จะสามารถนะสื่อสารออกไปได้ถึงเรื่อง ผลดีหรืออะไรก็ตามที่กระทบกับ การจัดดูแลรักษาหรือว่าส่งเสริมพระพุทธศาสนาในประเทศไทยนะครับ
ครับ
ก็คือ ผมยกตัวอย่างนะครับมีการผลักดัน
ครับ
ช่อง ทางสื่อสาร ของพุทธศาสนาโดยตรงผ่านทางคอนเทนต์
ครับ
หลายๆทางนะครับหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง ทั้ง ศิลปะวัฒนธรรมจริยธรรมคุณธรรมซึ่งมันตรงกับหน้าที่ในวุฒิสภาแล้วก็ในสภาผู้แทนด้วยของกรรมาธิการนะครับซึ่งผู้แทนของปวงชนชาวไทยเหล่านี้นะฮะ
ครับ
ก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมแล้วก็สร้างคอนเทนต์ต่างๆนะครับ อย่างยกตัวอย่างทีวีดิจิตอลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะฮะ
ครับ
เร็วๆนี้เนี่ย
ครับท่าน
ก็จะเป็นทีวีสาธารณะที่สื่อสารถึง เรื่องต่างๆที่ในบริบทจริงๆแล้วพุทธศาสนาเนี่ยอยู่ในวิถีชีวิตเราทราบดีแต่เรายังไม่มีการชี้ให้เห็นชัดเจนนะฮะว่า อยู่อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นคอนเทนต์พวกนี้เนี่ยจะถูกนำเสนอผ่านบริบทต่างๆอย่างเช่นพิธีกรรมอย่างที่ท่านพูดนะครับ
ครับ
แล้วก็ผ่าน คอนเทนต์ที่น่าสนใจอื่นๆนะครับในบริบทวัฒนธรรมในบริบท รูปแบบอื่นที่เป็นมรดกที่จับต้องไม่ได้ก็ดีหรือจับต้องได้ก็ดีเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะถูกทำเป็นคอนเทนต์นำเสนอต่อสาธารณะในไม่ช้านี้ครับ
ครับงี้ถ้ามีการนำเสนอต้องเรียนถามพระคุณเจ้าครับเราจะทำยังไงครับให้เด็กเยาวชนเนี่ย เข้ามารู้ซึ้งถึงแก่นตรงนี้ให้ได้ครับท่าน
มีส่วนร่วม
ใช่ครับ
ถ้าจะพูดสั้นๆในมุมมองอาตมานะ
ครับ
อันดับแรกก็คือมันเรื่องของนโยบาย นโยบายภาครัฐหรือว่านโยบายของการเมืองนี่ต้องลงเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าเดี๋ยวนี้การเมืองมีบทบาทสูงมาก
ครับ
ถ้าการเมืองมีนโยบายปั๊บภาคราชการก็จะตามปุ๊บไปเลย
ครับ
ภาคราชการตามปุ๊บมันจะเอาเยาวชนเอาเด็กทุกระดับชั้นเนี่ย
ครับ
มาศึกษาเล่าเรียนตามลำดับพระนี่พร้อมที่จะให้ความร่วมมืออยู่แล้ว แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือแม้แต่โรงเรียนหลายโรงเรียนไม่ยอมให้ เรียนรู้วิชาศีลธรรมหน้าที่พลเมือง
เพราะอะไรครับเพราะคุณท่าน
อ่ออันนี้ต้องไปถามกระทรวงศึกษาธิการมาตอบไม่ได้ แต่ว่าเท่าที่ทราบนะเท่าที่ทราบก็คือเขา
จริงๆครับ
มันมีวิชามากเหลือเกิน นักวิชาการที่ก็ไปจบมาแต่ละประเทศทั่วโลกเนี่ยเอามาอัดใส่สมองของเด็กไทยจนกระทั่งว่าในสมองเด็กไทยไม่มีศาสนาไม่มีช่อง
ลืมพุทธศาสนา
ไม่มีเชนนั่นที่จะเข้าไปเลย <laughs> มันมันก็เป็นอย่างนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงที่สำรวจพิสูจน์มานานว่ามันเป็นเป็นเรื่องจริง
ครับ
แต่ว่ารู้สึกว่า ระยะหลังนี่ก็มีแนวคิดที่เปลี่ยนไปนะจะให้
ครับ
ครับ
จะให้เด็กเรียนใช้เวลาน้อยๆ ทีนี้พอน้อยนี่มันหนักเข้าไปอีกว่าแล้วศีลธรรมคุณธรรมจะแทรกเข้าไปตรงไหน
ครับท่าน
อ่ามันก็เป็นปัญหาอยู่ถ้าหากว่านโยบายเบื้องบนมาตูมมาเนี่ยข้างล่างวิ่งกรูตามเลย
ครับ
พระพร้อมที่จะเอื้ออำนวย ของท่านธีระตะกี้ที่พูดถึงนิดหนึ่งอาตมาเป็นห่วงนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีวีดิจิตอลขึ้นมาเนี่ย
ครับ
อันมาพูดในแบบพระกลัวทุน เรามีช่องหนึ่งเรามีคอนเทนต์เข้าไปเนี่ยแต่ว่าทุนทุนที่ใหญ่ๆเขาอวมไว้สิบช่องยี่สิบช่องอย่างเนี้ย พระเข้าไม่ได้
ใช่
หนึ่งช่องไปแข่งกับสามร้อยช่องเนี่ยมัน
ครับ
เป็นไปไม่ได้
มันยังไงก็เป็นไปไม่ได้อันนี้นี่คือตัวที่เป็นห่วงมากๆถามว่าคิดเรื่องนี้ดีไหมดีที่สุดเห็นด้วยที่สุดเลยแต่ว่าความกลัวก็เกิดตรงเนี้ยเกิดว่า มันสู้ไม่ได้อย่างที่ว่าช่องเนี่ยและการสร้างสิ่งเหล่านี้ให้มาสนุกสนานเหมือนกับการทำเพื่อธุรกิจอ่ะ
ครับ
มันไล่กันไม่ทัน
ลำบาก ใช่
ไล่กันไม่ทันเจริญพร
ครับคือเท่าที่ทราบเนี่ยกสทช.เองก็ได้แยกภาคธุรกิจออกจากภาคทีวีสาธารณะก็ถ้าเกิดว่า ตามเจตนารมณ์แล้วถ้าสำลิดผลตามนี้จริงๆนะครับ
มันก็ดี
ข้อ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 เป็นห่วงของพระคุณเจ้าเนี่ยก็จะถูก จะจะเหลือนิดเดียวจะเหลือน้อยลง
ดีลีทออกไปได้นะ
สามารถ ผมผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับมาที่ตะกี้พระคุณเจ้าพูดนะครับพระคุณพระคุณเจ้าบอกว่านโยบายภาครัฐการเมืองสำคัญที่สุด นะครับอย่างเช่นตะกี้เรื่องการศึกษากระทรวงศึกษาไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องพระพุทธศาสนาในโรงเรียนเลยเพราะฉะนั้นตัวกรรมาธิการเองตัวอนุกรรมาธิการเองก็ต้องผลักดันตรงนี้ นะครับท่านสวท่านสวมองยังไงครับตรงนี้ครับ
คือณปัจจุบันอย่างต่อเนื่องจากที่พระคุณเจ้าพูดสักครู่นะครับว่า
ครับ
การผลักดันกฎหมายตอนนี้สามฉบับเนี่ยเข้าไปรออยู่ในบรรจุเข้าในระเบียบวาระของการพิจารณาของสภาร่วมกันนะครับก็คือสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็มีกฎหมายปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็มีกฎหมายสถาบันแม่ชีไทยรวมถึงกฎหมายที่เกี่ยวกับธนาคารพระพุทธศาสนาด้วยนะครับก็รูปธรรมดังกล่าวเนี่ยได้ถูกพิจารณาแล้วก็กลั่นกรองแก้ไขมาเป็นขั้นตอนเป็นลำดับเป็นระยะเวลา ที่ผ่านมาเป็นปีนะครับ
ครับ
จนสำเร็จออกมาพร้อมที่จะสามารถนำเข้าสู่ระเบียบวาระเพื่อพิจารณาต่อออกแล้วออกเป็นกฎหมายในไม่ช้านะครับ
ครับ
เราก็ฝากความหวังไว้ที่ทางผมเองก็เป็นความหวังนะแต่ว่า
ครับ
ในในเนื้อหาทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยก็ต้องผ่านทางสภาผู้แทนก่อนนะครับแล้วเราก็จะเห็นวาระต่างๆของวุฒิสภาหลังจากนั้นนะครับก็ เชียร์อยู่ฮะผมเชียร์อยู่เต็มที่ครับ
เชียร์อยู่
ครับแล้วก็คงจะต้องมีฮะ
ครับ
แล้วก็มีอีกหลายตัวที่ต้องปรับปรุงนะครับ
ครับงั้นขออนุญาตกลับมาที่พระคุณเจ้านะครับ
เจริญพร
วิกฤตพระพุทธศาสนาครั้งนี้ มันควรจะ ไปในแนวทางไหนครับท่าน
เอ่อ
หรือควรจะทำอย่างไร
อาตมามองในในในสองสองสามสามมิตินะมิติที่หนึ่งก็คือว่า
ครับ
มันเป็นเป็นเรื่องที่กล่าวแล้วข้างต้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป
ครับ
ครับ
มันไม่มีทางที่เราจะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นเพราะว่าในยุคพระพุทธเจ้า ทรงพระชนอยู่เอง
ครับ
แม้ตัวพระพุทธเจ้าเองก็ยังเจอนางจินจมานวิกาไปเล่นงานจนกระทั่งว่าโยม โยมยุคพระพุทธเจ้าโยมศรัทธาพระพุทธเจ้ายัง จริงหรือเปล่า
ครับ
ที่นางจิญจมาณวิกาตั้งท้องท้องป่องท้องโตขึ้นมาแล้วบอกว่าเนี่ยเราไปนอนกับสมณโคดมทุกวันอยู่เนี่ย นี่มันจริงหรือเปล่า
ครับ
ไอ้ความรู้สึกนี้คนธรรมดาที่ที่ที่ไม่ หนักแน่นเกิดขึ้นได้ความหวั่นไหวแต่
ครับ
ในมิติหนึ่งนั้นคิดว่ามันเป็นบทเรียนที่สำคัญ ที่คณะสงฆ์ จะต้อง เร็วกว่านี้ว่างั้นอะ
ครับ
อะไรเกิดขึ้นไม่ต้องเกรงอกเกรงใจไม่ว่าหน้าอินหน้าพรหมอ่ะ
ครับ
ครับ
นายพันนายพลไหนมาก็ก็ว่ากันไปนี่คือสงฆ์ก็ต้องว่ากันตามสงฆ์และรีบแก้ให้เร็ว
ครับ ครับ
แล้วก็แก้ในกระบวนการของสงฆ์ส่วนว่าเสร็จของสงฆ์แล้วบ้านเมืองก็ว่าไปเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีกฎหมายบ้านเมืองเหมือนกับวิทยุสาธารณะปัจจุบันนี่แหละยังไม่มีกฎหมายใครขึ้นมามันก็ถูกทั้งนั้น
ครับ ครับ
ครับ
ก็นั่นประเด็นที่สองประเด็นที่สามก็ จากบทเรียนนี้อยากฝากว่า ถ้าจะให้ชาติไทยเรามั่นคงสืบไปคู่กับพระพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย
ครับ
ทุกคนต้องช่วยกันดูแล
ใช่
ประชาคมชาวพุทธต้องช่วยกันดูแล
ครับ
จะโยนให้เป็นภาระใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้
ครับ
ที่เกิดขึ้นนั้นแม้พระจะเข้าไปยุ่งเกี่ยว รับรองว่าพระจะต้องโดนข้อหา ว่ารังแก พระผู้น้อย
ครับ
แต่พอไม่ทำ มันก็กลายเป็นเหลิงเจิ้งเลยเถิดมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ครับ
มีบางกรณี ที่พระเถระเข้าไปจัดการและมีเบื้องหลังเข้าไปช่วยผลสุดท้ายเขาชนะคดี
ครับ
พอชนะคดีปั๊บพระพระเถระก็หน้าแตกเลยทีนี้ทำยังไงอ่ะ
ครับ
แก้ปัญหาไม่ได้ ขอขอฝากทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้เห็นประโยชน์ อันยิ่งใหญ่ไม่ใช่ประโยชน์แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคนใดคนหนึ่ง
ครับ
ถ้าเห็นประโยชน์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่จะอยู่ด้วยกันให้สง่าในโลกนี้อยากมองว่าถ้าเราทำพระพุทธศาสนาให้ให้ผ่องใสสะอาดได้ตลอดไปในชาติของเราก็มั่นคงพระมหากษัตริย์ของเราก็มั่นคง
ครับ ครับ
เราสามารถที่จะเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาโลกได้อย่างสง่างาม
ครับ
ยังมองต่อไปว่าประเทศไทยควรจะเป็นศูนย์กลางแห่งสันติภาพโลกโดยซ้ำไป
ครับ
ครับครับ
เจริญพร
ท่านสวครับ
งั้นขออนุญาตขอท่านสวครับช่วงท้ายครับสั้นๆเลยครับท่าน
ก็เนื่องในวันสำคัญนะพุทธศาสนานะครับ ผมก็ถือว่า พิธีกรรมต่างๆเนี่ยเราก็อย่างที่ท่านพระเดชพระคุณพูดถึงสักครู่ก็ว่าพิธีกรรมเนี่ยถึงจะเป็นเปลือกนะครับ
ครับ
ก็หุ้ม เนื้อในที่แท้เป็นแก่นอยู่ข้างในนะครับ เราก็ ดูแลทั้งผลทั้งแก่นนะครับ ทั้งเปลือกด้วย แล้วก็จะเห็นภาพรวมนะฮะว่ามันก็ทรงคุณค่าอยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากให้ทุกท่านให้ให้ความสำคัญนะครับ
ครับ
ความสำคัญในบริบทของทางปฏิบัตินะครับว่า วันสำคัญดังกล่าวเนี่ยมีทั้งปี
โดยเฉพาะเราเข้าพรรษาแล้วนี่นะ
เข้าพรรษา
ครับท่าน
อาสาฬบูชาเข้าพรรษาแล้วเนี่ย
ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ครับช่วงท้ายแล้วครับอาจารย์โรจนศักดิ์ครับ
ก็ ก็ช่วงท้ายของรายการเราก็หวังว่าพุทธศาสนาชาวพุทธเราเองต้องมีสติในช่วงของเข้าพรรษานะครับ แล้ว ท่านผู้ชมทางบ้านสามารถชมรายการย้อนหลังเราได้นะครับ ที่ หยุดรายการหยุดโกงชาติร่วมต้านคอร์รัปชันที่ YouTube นะครับหรือเว็บไซต์ มิสเตอร์โรจศักดิ์ ดอท คอม เชิญครับคุณไชยนิรันดร์ต่อ
ครับหรือไม่ก็เข้าไปที่แฟนเพจนะครับของ Facebook นะครับหยุดโกงชาติร่วมต้านคอร์รัปชันนะครับหากท่านมีสิ่งใดนะครับจะแนะนำรายการนะครับ เอส เอ็ม เอ็ม เอส เอ็ม เอส มาได้นะครับที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด แปด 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 เก้า นะครับวันนี้รายการหยุดโกงชาติร่วมต้านคอร์รัปชันนะครับอาจจะแปลกไปนิดนึงพอดีเห็นว่าเป็นวันสำคัญของ ศาสนานะครับก็เลยหยิบประเด็นนี้มาคุยกันในรายการนะครับได้ความรู้มากมายนะครับจากพระคุณเจ้าพระเทพวิสุทธิกวีนะครับเกษมนะครับท่านก็ให้ความรู้นะครับว่าจะต้องมีการป้องกันกำจัดแล้วก็พัฒนาแล้วก็อารักขานะครับช่วงท้ายนี้นะครับขออนุญาตกราบลาพระคุณเจ้านะครับ
เจริญพร
แล้วก็ขอขอบคุณท่านสวธีระนะครับกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับครับพบกัน
ครับผม
ครับ
ใหม่อาทิตย์หน้าครับกับรายการหยุดโกงชาติร่วมต้านคอร์รัปชันครับสวัสดีครับ